ติดตม.แล้วจะสามารถบินเข้ามาอีกได้ไหม ต้องบอกเลยว่าเป็นคำถามที่แบบว่ายอดฮิตเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เพื่อนๆทุกคนนะคะ ถามนีน่ามาตลอดเลยคำถามนี้ เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันนะคะ จากประสบการณ์จริงเลยนะคะ ก็คือตอนที่นีน่ากับเพื่อนนะคะ บินมาเกาหลีด้วยกัน ก็คือนีน่าผ่าน แต่เพื่อนไม่ผ่าน เพื่อนติดตม.นะคะ ก็เลยถูกเชิญกลับไทยค่ะ <laughs> กลับบ้านคืนเหมือนเดิมนะคะ ก็เพื่อนก็เลย เอาพาสปอร์ตนะคะ ไปเช็คดูว่าติดแบ็คลิสต์หรือเปล่า สรุปว่าถ้าบินไม่ผ่านนะคะ เข้ามาไม่ได้คือติดแบ็คลิสต์นะคะ ก็เพื่อนก็เลยอ่ะรอผ่านไปสัก1 ปีว่าถ้า1 ปีมันจะปลดแบ็คลิสต์ให้เราหรือเปล่า พอครบ1 ปีค่ะ เพื่อนก็เลยเอาพาสปอร์ตไปเช็คอีกครั้งนะคะว่า ยังติดแบ็คลิสต์อยู่ไหมนะคะ พอไปเช็คที่สถานทูตไทยเรียบร้อยสรุปว่าปลดแบ็คลิสต์ค่ะนะคะ เพื่อนก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยปลดแล้วนะ <laughs> นะคะแต่เพื่อนบอกว่าไม่ไปแล้วไปประเทศอื่นดีกว่านะคะ ก็คือเช็คเพื่อความมั่นใจก็สรุปว่านะคะ ถ้ามาถึงเกาหลีแล้วติดตม.นะคะ จะติดแบ็คลิสต์1 ปีนะคะ ถ้าเข้ามาไม่ได้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ ที่จะมาอีกครั้งหนึ่งก็ลองเอาพาสปอร์ตไปเช็คดูค่ะนะคะ เพื่อความสบายใจของเรานะคะ แต่เปอร์เซ็นต์นะคะที่จะกลับเข้ามาได้หรือเปล่าเนี่ย ก็อยู่ที่ดุลพินิจของตม.อีกครั้ง แล้วก็ดวงของเราล้วนๆค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ